โอ้
อืม
ผักสวนครัว สวัสดีค่ะ ผักสวนครัวดูสิคะมะเขือ ลูกสวยๆ
แล้วรองเท้าหนูไปไหนล่ะครับ
ผักสวนครัว
เราก็รู้
ตะไคร้ มะเขือ ได้ขายเลยนะคะ ได้ขายหลาย
อันนั้นที่อยู่ใกล้ๆยาออนขยับครับ
รุ่นแล้ว พริกเกิดแล้วค่ะ นี่
ก็มีแต่ไอ้กี้แหละกับไอ้แหลม
หาว่าไม่มันมานี่ล่ะ
แหลม
นี่ไงพริ
ฮะ
ทำไมมันมานี่
ก็มันเข้ามานี่ไง
กเขียวเอาไปทำ น้ำพริก
เราทำไมมันแข็งจัง
อืม
ไปตำน้ำพริกที่พยอน
เหมือนที่ตมเลย
ใช่
ให้มันเหมือนที่ตมอ่ะ
โอ้ขี้โคลนเหรอ
มะเขือ
ใช่ เหมือนมากเลย
อ๋อมันก็มันเป็นขี้โคลนนะ
ฮะ
ก็มันเป็นขี้โคลนนะ
โอ้มะเขือ
มันเป็นขี้โคลน อืม
เขาไม่กล้าใส่มานี่หรอก
ลูกมะเขือเยอะแยะเลย
โอ้ย
ถ้ามันเปื้อนรองเท้า
เห็นไหมแม่ค้ายังใส่
ถ้ามัน เปื้อนรองเท้าเชือกของผมล่ะ
พริกดกมากๆค่ะ พริกดกมากๆ
ไม่
ซักไม่มีเหรอ
มีแต่ผมกลัวมันขาด
โอ้มะเขือ พริกเยอะแยะเลยค่ะ ผักชีหอมก็มีด้วยนะคะ
แซงเลยดีกว่าแซงยังไงดี
บรอกโคลี่ยังไม่เกิดดอก
โหเดินเล่นได้พอดีเลย ที่นี้เรามาเดินเล่น
มะเขือเทศ ลูกยังเล็กอยู่ กล้วย หวีใหญ่ๆเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆเลย ใหญ่มาก ผักสวนครัวพี่สาว
เดินเล่นได้สบายเลยนะ
หืม
เดินเล่นได้สบายเลย
สบายอยู่แล้ว โอ้
ชนดาก
ผักชีหอม
ความสูงสูง
ชนดากกันเลย
อืม
พริก
ครบ
<laughs> มะเขือหล่นใส่หัว
หัวก็เขียนจะล่วงใส่หัว
<laughs> ระวังระวังมันจะเหยียบไม่ต้องตามมา
โดนหลุมเลย
<laughs>
โดนหลุมใส่ขา
มาเบิ่งสวนผักให้ว่า
สวนผักบ้านบ้าน
เอาคุณได้ต้องบอกหน่อย
เอาให้แม่เขาแล้ว มันเดี๋ยวว่ามันสิไม่ฮอดแล้วมันหนีเขานี่เงียนเลยแม่แม่ว่ามันเป็นตาสร้างดีนี่ที่เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องให้มันเอาไปเบิ่งว่า
เขาไม่ผู้เบิ่งให้เนาะเขาก็สิ
เอาแม่วันพักอันนี้พักกาดเนาะ
ใช่บรอกโคลีกับอันนั้น
บรอกโคลีบ่
กะหล่ำนี่กะหล่ำ
อันผักกาดอันมีหัวสีขาวแหม
โอ้ นี่เหยียบพักยาวอ่ะแล้วมึงเห็นบ่เป็นต้นเป็นต้นอยู่มึงมายังว่าให้ปูว่านเบิ่งบ่เฮาล่ะ ปีโป้สองอันยาวันจำไว้เลย
ปีโป้สองอันได้ยาวอ่อน
เออ
บักตีมันเรียกร้องมันว่าอยากมาเล่นกับปูวานกับย่าอ่อนเดียว
อ่ะครบแล้ว อ่ะ
โอ้ หิวเลยว่ะเห็นผักอะหิวเขา
เอา
หิวเขาอีหลีว่ะ เฮ้ยบักแตงโม
ไหน นี่คือยัง
มันเกิดดอกก็ได้แผ่นเกิดว่า